เย่เย่
อ่ะอันนี้เขาจะทำ sample นะคะ
นี่ก่อนเดี๋ยวจะไปหาไกลให้
อันนี้ทำของ
แล้วนี่นี่ทำไมฮะต้อง
สนใจจะออก YouTube ไหมคะ
เอ่อออก YouTube เขาก็จำหน้าได้สิว่าหน้าเราโหดังหน้าดูเลยเป็นดาราเลย
<laughs> อ้าว คนนี้แหละสวย
ที่หมู
ใจบุญ
กัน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 ใจอยู่นี่
อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่า
ไม่ต้องแย่งกันค่ะ
ค่ะ มีดโต
โอ้ขากล้องเหรอ
อาทิตย์แล้วยังไม่ได้ปลูกเลย
น้ำยำยังไม่ได้ทำเลยนะ
เดี๋ยวทำ
จ้าเอาออกมาแล้วนี่ไงฮะนี่ไงฮะอาทิตย์ที่แล้วออกมาแล้วยังมีอีกเยอะเลยอาทิตย์ที่แล้วเดี๋ยวออกมา
แล้วก็อีไม่นั่ง
ฮะ
อันนี้เป็นชุดตักบาตรนะคะทุกคน
เขาบอกให้เขามาหยิบเขามาหยิบกันนี่ฮะเก้าอี้ตรงนี้ให้เขาหยิบสิให้เขาหยิบเอง
ชุดตักบาตร คือทางวัดเขาจะจัดเตรียมไว้ให้ทุกคนมาทำบุญแล้วก็ตักบาตร
นี่
ไลฟ์เหรอ
นี่
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะทำคลิป
มันเรื่องอะไรจะพ่ออยู่ต้องออกคนอื่นออกบ้างก็ได้ไม่ต้องอยู่คนเดียวหรอกค่ะ
เอาก็
แต่พูดพูดอย่างนี้ตายแล้วขอโทษ
พี่หมูบอกให้คนอื่นออกมั่ง
ไม่ต้องอ้าก็ได้นะคะทำแค่เนี้ยค่ะ
กลัว
มันก็
กลัวได้จ่ายค่าตัวไงพี่หมู
อันใหญ่ไว้ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยสวยต้องอย่างนี้นะคะ
อ๋อ ต้องหยิกๆเหรอ
ต้องหยิกอย่างนั้นค่ะอันนี้เป็น sample ที่สวยที่สุด
เอา
เอาเก้าอี้มานั่งได้เลยนะคะ
เอาตก
เพราะว่าอ่า
นานมาก
โอเค
อยากจะยืมก็เชิญยืมไปนะคะไม่ได้ว่าอะไร
มัดไวๆค่ะ มัดไวๆ
ไม่ไหวด้วย
ขูดพร้อมมากค่ะขูดพร้อมมาก
มาเร็วๆหน่อยสิไอ้หมู
อ้าวแล้วคืออันนี้อะไรคะ อันนี้คือ
ฝั่งนั้นจะเป็นแผนกมัดนะคะ
ยกขึ้นมา
ทำได้เยอะแล้วนะเร็วเข้าแผนกมัด
เราจะขูดให้มันเป็นเคอรี่อย่างเงี้ยนะคะทุกคน ให้เป็นอย่างเงี้ย
แผนกนี้ก็ได้
เอาไว้ไหนคะพี่เวลาขูด
อย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย
ตั้งไว้นี่เดี๋ยวพี่หมูเจ็บเก็บโอ้สวยจังเลยของใครเนี่ยสวยจัง
อันนี้เสร็จ อ่าโอเค คนถามแล้ว พี่หมู กล้องหนู
ค่ะตั้งไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวพี่หมูเก็บใส่ลัง
กันไกร นี่คือเอาขึ้นมาใช่ไหม
ข้าวขึ้นมา
อ่าทำเสร็จแล้วตั้งไว้นี่นะคะ
พี่น้องเดินหาอะไรคะ
ถามว่าผัดเส้นหมี่ข้าวเมื่อเช้าเป็นไง
เยอะกว่านั้นได้ไหมคะ เยอะกว่านั้นหน่อย
ถ้าไอ้อีฝั่งนั้นจะเป็นฝั่ง ฝั่งที่เขาทำนี่นะคะ ก็หลายคนช่วยกันนะคะ อันนี้หัวหน้าทีมนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
พี่เอาหยิกๆหน่อยนะคะหยิกๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันยืดเร็ว
โอ้ ฝั่งแพ็คนะคะ นำทีมโดยพี่ปุ๊นะจ๊ะ
นี่ของใครสวยจังเลยอันนี้สวยสวย สวยมากเลยนี่ของใครอ่ะเจนทำเหรอ
เจิน
พี่เจิญ
เหรอ
โอเคงั้นจะไปทำข้างในก่อนแล้วเดี๋ยว
จ้าจ้าแล้วค่อยออกมาช่วยแต่เป็น sample ให้เขาดูหน่อยท่านแหละ
ทำอะไรอ่ะพี่เจิญ
ทำกับข้าวเลี้ยงไง
อ๋อปลาดุกฟู
แล้วอยู่จะทำให้นั่นผัดไทยเปล่ามีเครื่องเปล่า
ผัดไทย ฮะ
มีเครื่องไหมคะ
เอาพี่ไม่ได้เอา
ไม่มีใครมีเครื่องหรอคะ
เส้น มีเส้นมีอะไรมายัง
ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาก็พี่ไม่แจ้งหนูเนาะ หนูไม่รู้
เพราะพี่ไม่พี่พี่หมูไม่ทราบว่าเธอจะมาช่วยเพราะถามใครไม่มีใครมาเลยหรือเปล่าพี่หมูร้องไห้มาเช้าเนี้ย
มีเบอร์หนูยัง เอาเบอร์หนูไป
พี่หมูร้องไห้จนทั้งท่านบอกแล้วเดี๋ยวท่านจะมาช่วยร้องไห้มากเลยไม่มีใครเลยค่ะไม่มีใครว่าจะมาช่วย
follow หนูมั่ง โอ้บ้านหน้าหนาวนะเรียกหนูเลย หน้าหนาวหนูว่าง
แล้วหนูแล้วไปร้องไห้ท่านท่านบอกโอเคเดี๋ยวท่านจะลงมาช่วยเอ๊ะสักเดี๋ยวมากันใหญ่เลย เลยละ
เส้นหมี่ก็มีเนี่ยผัดเป็นหมี่ก็ได้เอาเส้นหมี่ผัดก็ได้
ไอ้เติมให้เติมผัดแล้วเขาจะเติมผัดอยู่ทำน้ำจิ้มก่อน
อ๋อโอเค ใช่ทำน้ำจิ้มปลาดุกฟู
พอใช้ได้ไหมฮะ
ทำไมมันไม่งอให้เราเลยอ่ะ
ฮะ
เจินเขาขูดยังไงอ่ะ
ใช่ของหนูสวยแล้วแต่พี่หมอยังไม่สวยสวยยังพี่หมออ่ะ
สวยแล้วใช่ไหมคะ พี่หมอสู้ๆนะคะ
สู้นะพี่หมออย่าให้เสียชื่อว่าเป็นหมอนะคะ
หมอก็ไม่ได้แปลว่าต้องสวยนี่
โอ้ไม่ได้หมูบังคับลูกมากเลยค่ะแบบว่าอยู่เป็นหมออยู่ต้องเก่งทุกอย่าง <laughs> เย่โจยอดเลย
ได้แล้วใช่ไหม
เออ เออเย่อันนี้สวยอันนี้สวยพี่หมอยังไม่สวยนะคะขอติก่อนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออค่อยๆไป
คิว ซี ใช่ไหมเนี่ย แล้วมีแผนก คิว ซี อยู่นะเนี่ย
โอ้แผนกผูกตั้งกี่คนยังไม่เสร็จตั้งเยอะแยะเลยนะแผนกผูก เนี่ยแผนก
อย่าเร่งนะแผนกผมนี่งานละเอียดนะ
ใช่งานละเอียด
ต้องขูดอย่างนี้นะคะทุกคน
งานละเอียดอ่อนนะ
งานละเอียดอ่อน
งานละเอียดอ่อน
ไอ้รูดอ่ะรูดเอารูดเอา
ไม่นะพี่โรสมันไม่ได้งอให้เรานะ <laughs> หนูก็คิดว่ามันจะงอมันก็ไม่ได้งอง่ายๆเหมือนกันนะ
เร็วกว่าใช่ไหม
เลือกสีให้มันแมทกันหน่อยนะคะ <laughs> เพิ่นว่าเด้ วอลเล็ตเด้อ
Yes, beautiful. Wow, yes. This side, this color, and this side, this color. Wow,
เห็นไหม
good job.
หนูก็ว่าหนูขูดเหมือนกันนะแต่อีนี่งออีนี่ไม่งอ
Wow, wonderful. Oh my God, look at that. I love it. You too, and you too, and you too. โอเคแผนกผูกว่าไงคะโอ้โหพวกคุณเนี่ย ไม่ทันแล้วนะพิธีกรก็เริ่มแล้วนะคะ
อย่าเร่งนะคะ งานละเอียดอ่อนนะคะ กว่าจะได้อันหนึ่งนี่ใช้เวลาสิบนาทีได้
พี่มอนเอามาพี่มอน เขาขูดเสร็จเอามา
ค่ะจ้ะ
ให้มือมือ
แค่ไม่มีแค่ไม่มี
ชะกันมานี่นี่แล้ว
ขอบคุณค่ะ ยังไม่มีนี่ยังไม่มีริบบิ้นไม่เอามา
เอา
<laughs> เอาก็ผูกเสร็จก่อนสิ
ไหนว่าเอามาเอามาก็
บอกเลย เอามาเอามา
แซมสีด้วยนะคะที่รักแซมสีด้วย
แล้วนี่อันนี้เสร็จแล้วไปใส่อะไรไว้เลย
เสร็จแล้ว ต้องให้พี่ปูเอาถัง
ไป ไปอีกที่อุ้ยโทษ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 
โอ้ยเอาของหนูไปอีกแล้ว กล้องสวย
อาจารย์ซีเรียส
ใช่ค่ะแต่รูดให้มันงอๆนะคะ
ไหนกันอ่ะโอ้โห
ไม่ได้ค่ะ
แต่ละคน
ไม่ได้
ใช้สามเส้นเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ผ่าน ต้องไปให้ คิว ซี ดูนะว่าผ่านหรือยัง เขาให้งององอพี่มอน
หวานแหมเป็นช่างเสื้อนี่ดูสวยเห็นเปล่าเห็นไหม
ใช่ใช่ มาจาก
แหม
ไม่เป็นไรนะให้คนข้างหลังน่ะ มาตรวจ
ช่างฝีมือนะคะ
พี่หมูมาตรวจพี่มอนหน่อยเนี่ยผ่านหรือเปล่าเนี่ย
เอาเรียกมาเรียกมา
พี่หมูค่ะ
เรียกมา
ใช่ พี่หมูค่ะมาตรวจพี่มอนหน่อย พี่มอนบอกว่าทำดีมากเนี่ย
โอ้ยพี่อมรไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
โอเคไหม
น่ะเห็นไหมไม่ผ่าน คิว ซี
สมน้ำ
เขามาจากช่างเสื้อเลยนะ
เออนี่ช่างเสื้อนะเนี่ยโอ้โห สู้เขาพี่อมรขายขี้หน้าเขาตายเลย
อย่างนี้แหละสวยแล้ว
ไปถึงไปถึงช่างเสื้อ
เขาบอกว่า ไม่ผ่านได้ไงฉันมาจากช่างเสื้อ
นี่เห็นไหมดูกระแดดนี่ไม่ใช่ช่างเสื้อทำสวยขนาดไหนต้องอย่างนี้ค่ะพี่อมรแหมอยู่ขายขี้หน้าหมด
นี่สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้ว
อันนี้ หน้าทำคนสีเรียนหน้าดูเลย
Very good
แค่งองอก็สวยแล้ว ไหม
น้องมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ทำไมก็ทำหน้าตา
เออ หน้าใคร
เอาจริงนะ เที่ยวเล่นๆนะ
อืมเห็นไหมสวยไหมอ่ะ ก็สวยแล้ว เห็นไหม
ช่างเสื้อนะอย่าให้อายเขานะพี่
อ่า ผมที่กะอันนั้นมันมันติดไปไง
อันนี้แหละสวยค่ะเขาจะจะเอาอย่างนี้ค่ะเพราะต่อไปมันจะยืดออกมาถ้าพี่ทำยืดแล้วมันก็จะยืดอีกค่ะ
อ่ะ เหรอ
เขาให้เขาให้ขูดมาตั้งแต่โคน
อ่า
ขอโทษไม่ได้หัวเราะเยาะแต่ดูขำที่ว่า
เอาเหรอ เอามาจากโคนเลย
ไม่เคยเห็นใครผูกแค่นี้เป็นแต่หน้าซีเรียสแบบว่าโอ้ยอย่างนั้นจะจะต้องสอบวิชาอะไรนั่นนะ
พิเศษมากวันนี้มันปกติเขาไม่มาวันนี้เขามา
เนอะว้าว
ลูกชายคนโตลูกชายคนโต
เออลูกชายคนโตเหรอฮะ
คน
หน้าเขาซีเรียสน่าดูเลยเห็นไหม
อ๋อวันนี้เข้ามาเป็นแก๊ง
เขาไหวแล้วไหวแล้ว
นี่เขาเขาอยากได้แบบนี้
นี่ดูแผนกแผนกผูโบดูหน้าก็สีหน้าซีเรียสทุกคนเลยอย่างก็สอบ
ผูกให้ไวผูกให้ไว
แกล้งเด็ก แต่เขาทำหน้าซีเรียสมาก
ผูกผูกสวยได้เมียสวยนะ
แอบถ่ายไปเลย เอาผูกสวยได้เมียสวยเออ
โอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผูกสวยได้แฟนสวยโอเค
ใช่
ใครอยากได้แฟนสวยต้องผูกสวย
ไหวไหมพี่มอนไหวไหม
อ้าวแผนกเก็บ แล้ว ไม่หล่นนะนะอ้าวยูถ่ายอยู่เหรอ
ใช่ ถ่ายไว้ดู ปีนี้
พี่อมรสู้เขานะอยู่เป็นช่าง
แล้ว
กินข้าวเสร็จก็ต้อง
เสื้อ
เจ๊ไปไหนอ่ะ
ทำงานนะคะทุกคนเวลามามาวัดนะคะ กี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้ว
ไม่ดูในรถหนู ไม่มีที่นั่ง
แล้วแล้วนี่ ลูกเขยใครอ่ะ
Oh yeah, can you put Oh, can you can you put it back this one?
ฮะ
Yeah, put for me and because I can't bend down.
Where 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 you friend?
Make it look beautiful, okay? Yeah. And
เขามากับคนนี้เหรอ This your friend, right? You come with him?
no.
I don't know him.
You know?
Yes, yes.
<laughs> Yeah yeah
Look beautiful and you can put it back yeah.
How I guess. ฉันเดาถูกนะจ๊ะ
Yeah, some look like not good, you know. From the last time, but this time good now. He do he did a good job, yeah.
Doing better now, huh?
Yeah, better.
You guys all single, right? อ่ะ เอ๊ะ ถามก่อนถามก่อน <laughs> ที่วัดมีหนุ่มมีหนุ่มโสดเยอะนะจ๊ะเนี่ย <laughs> หนูเขาโปรโมทให้เขาไงเขาได้แฟนที่นี่เขาก็จะแบบว่า
เออ โอ้เหรอ แล้ว you you มีแฟนแล้วยังอ่ะ
<laughs> ขายอุ้ยพี่สวยขนาดนี้ขายออกนานแล้ว
ค่ะแล้วซ้อนไปเย่ อือฮึอ๋อ